แม้แต่ยอดมะม่วงอ่อนก็ไม่วายครับมดขึ้นมา เจาะกินน้ำเลี้ยงครับ ดูมดครับ ฉีดเข้าไปเมื่อกี้นี่ครับ จุด นิ่งสนิท ไปไหนไม่ได้เลยเรียบร้อยครับ นี่คือผลหลังจากที่เราฉีดน้ำหมักขี้เถ้านะครับ ไปหนึ่งคืนเรามาดูนะครับ แมลง หายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเรียนรู้วิธีการ ทำน้ำขี้เถ้าหมักนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการไล่แมลงหรือว่าเพลี้ยหนอนต่างๆนะครับมาดูกันนะครับ นี่คือน้ำที่เราหมักขี้เถ้า ไว้เรียบร้อยนะครับหนึ่งคืนนะครับ เขาจะออกน้ำใสๆลักษณะนี้นะครับ ในน้ำขี้เถ้านี่ก็จะมีคุณสมบัตินะครับก็มีสารซิลิก้านะครับ มีคุณสมบัติเป็นด่างนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปผสมน้ำนะครับ ฉีดไล่เพลี้ย ไล่แมลงต่างๆได้นะครับ ง่ายๆครับขี้เถ้าที่เป็นของเหลือใช้แล้วเราก็อย่าทิ้งนะครับ เอามาแช่น้ำหนึ่งคืนแล้วก็กรองเอาน้ำใสๆนะครับ เราก็จะกรองเอา เฉพาะน้ำใสๆข้างบนนี้นะครับ ลองใส่ขวดไว้นะครับ เวลาจะใช้เราค่อยเอามาผสมกับน้ำอีกทีหนึ่งนะครับที่ใช้นะครับเราก็เอา น้ำขี้เถ้านี้ใส่ฟ็อกซี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาน้ำ สะอาดใส่ครับ ประมาณนี้ครับ ง่ายๆครับ ก็ใส่น้ำยาล้างจานลงไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อ เป็น สารลดแรงตึงผิวครับ น้ำยาก็จะสามารถที่จะ จับกับตัวแมลงหรือว่าเพลี้ยได้นะครับเพราะมีสารลดแรงตึงผิวนะครับ มาดูครับนี่ก็คือแมงแคงครับที่มีกลิ่นฉุนมากนะครับ เขาจะมาจับอยู่ตามต้นไม้นะครับต้น ตอนนี้เกษตรรั้วบ้านปลูก แคเตี้ยไว้หลังบ้านนะครับมาจับ เป็นกลุ่มลักษณะนี้ก็ทำให้แคเตี้ยเราเนี่ยเหลืองนะครับ กินน้ำเลี้ยง จะไปเหลือไหมเนี่ย ดูสิ มาเกาะกินดูดกินน้ำเลี้ยงอย่างนี้ จะไปเหลือเลยต้นแคเรา น้ำ ขี้เถ้าแช่คืนไว้หนึ่งคืนแล้วก็กรองเอาเอามาฉีด ดูว่าจะได้ผลไหม ผสมน้ำยาล้างจานนะครับ เพื่อลดแรงตึงผิว ให้น้ำเข้าไปเปียก น้ำขี้เถ้านี่เข้าไปเปียกตัวแมลง เขาก็จะเกิดปัญหานะเปียกแล้วเริ่ม เริ่มกระจายกระจายออกแล้ว มาดูดกินน้ำเลี้ยงของเรา ไปหมดเลย เหลืองจะตายแล้วต้นแค
นี่คือผล หลังจากที่เราฉีด น้ำ หมักขี้เถ้านะครับ ไปหนึ่งคืนเรามาดูนะครับ แมลง หายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังมีเหลืออยู่ ปรับปลายเล็กน้อยครับ ดูสิครับสภาพที่เขามาเกาะแล้วก็มาดูดน้ำเลี้ยงนะครับ เหลืองนะครับ จะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อนะครับสำหรับต้น
เรามาลองฉีดดูนะครับ
ดอกแคเตี้ยเรานะครับ
ลักษณะนี้ครับพริกที่มีเพลี้ยกำลังลงลักษณะนี้ครับเราก็ฉีด ฉีดไปเลยนะครับ ครับ นะครับ ตัวหนอนนี่เขาจะมีขนอ่อนๆนะครับ ถ้าเรา ไม่มีสารลดแรงตึงผิวนะครับ น้ำยาไม่สามารถที่จะเปียกตัวหนอนได้นะครับ พอใส่ น้ำยาล้างจานเข้าไปตัวหนอนเปียก น้ำ มีปัญหาเลยนะครับเห็นไหมครับ ใน น้ำยาขี้เถ้าเรานะครับเขาจะมีสารซิลิก้านะครับ มีความเป็นด่างนะครับ เมื่อ ฉีดเข้าไป โดนตัว แมลงเพลี้ยหนอนพวกนี้สารตัวนี้ก็จะไปรัดตัวนะครับทำให้ เพลี้ยหนอนนี้ ตายนะครับ ฉีดไปก่อนได้เลยนะครับ ป้องกัน แต่ก็ระวังนิดนึงนะครับช่วงที่ ไม้ผลเราออกดอกนี้เราก็ไม่ต้องไปฉีดใส่ดอกนะครับ ยอดมะนาวนี้ก็ฉีดได้เลยครับ เห็นไหมครับใบมะกรูด ป้องกันได้นะครับ ยอดอ่อนๆอย่างนี้ป้องกันได้เลยครับใบมะกรูดเราปลูกไว้เพื่อกินใบ เราก็ต้องรักษาใบนะครับ มาดูมดนะครับ มดที่ขึ้นมา ไข่นะครับ อยู่ในยอด กินน้ำเลี้ยงของต้นพริกเรานะครับ ใบพริกก็จะเหลืองในลักษณะนี้นะครับ เมื่อฉีดเข้าไปนะครับ
ใต้ใบด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ไข่ มาเกาะแล้วก็จะทำให้ใบพริกมีปัญหานะครับ ฉีดไปเลย แม้แต่ยอดมะม่วงอ่อนแล้วก็ไม่วายครับมดขึ้นมา เจาะกินน้ำเลี้ยงครับ ใบมะม่วงอ่อนแล้วก็ฉีดได้ครับ ลักษณะอย่างนี้ฉีดไปเลยเลยครับ ถ้าเป็นไร่มะม่วงใหญ่ๆนะครับ ผสมน้ำ เท่านี้นะครับ หนึ่งลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดพ่นนะครับ ทั้งต้นได้เลยนะครับ ต้นส้มโอเราก็ฉีดได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ พอฉีดเข้าไปนะครับน้ำยาสามารถที่จะจับ พื้นที่ใบได้เต็มพื้นที่เลยนะครับดูมดครับ ฉีดเข้าไปเมื่อกี้นี้ครับ จุด นิ่งสนิท ไปไหนไม่ได้เลยเรียบร้อยครับมด ตายเลยครับหยุดเลยนะครับถือว่าใช้ได้ผลครับการฉีดเราก็จะฉีด สองสาม วันฉีดทีนะครับหรือว่าเมื่อเราเจอนะครับ เห็นไหมครับ แม้แต่ ต้น ฝรั่งกิมจูเนี่ยครับ มดก็ขึ้นมารบกวน
ช่องเกษตรรั้วบ้านชาแนลก็จะนำเรื่องราวสาระ เกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมการปลูกหรือว่าการดูแลพืชผักสวนครัวในรั้วบ้าน มาฝาก ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้นำเสนอเรื่อง คุณสมบัติ ไล่แมลงของขี้เถ้าหมักนะครับ หมักน้ำนะครับแล้วผสมน้ำยาล้างจานไล่แมลงหรือเพลี้ยหนอนต่างๆได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเกษตรรั้วบ้านชาแนลนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับนี้สวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ